สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเล่าเรื่องเบี้ยความพิการให้ฟังครับ ประเด็นแรกนะครับ เบี้ยความพิการ หนึ่งพัน ลดเหลือ แปดร้อย คืออะไร อันนี้จะเล่ารายละเอียดให้ฟัง ประเด็นที่สอง เดือนกรกฎาคม จ่ายเบี้ยความพิการวันที่เท่าไหร่นะครับ เอาละครับ ในประเด็นแรกก่อนนะครับ เบี้ยความพิการ หนึ่งพัน ลดเหลือ แปดร้อย คืออะไร ก็คือตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีการจ่ายเบี้ยความพิการ สอง อัตรานะครับ ก็คือ หนึ่งพัน กับ แปดร้อย ผู้พิการที่จะได้เบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีไปเลยนี่ก็คือ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ นี่กลุ่มหนึ่งนะครับ อีกกลุ่มเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับเดือนละ แปดร้อย นะครับ ทีนี้ผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป หากไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับ แปดร้อย เท่านั้นแหละครับ จบนะครับ แต่ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปด้วย และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็จะได้รับ แปดร้อย ไปก่อน ทางบัญชีธนาคารนะครับ ส่วนทุกวันที่ ยี่สิบสอง ไปกดเอาเงินสดอีก สองร้อย จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งการจ่ายเบี้ยผู้พิการนั้นจะจ่ายทุกวันที่ สิบ ของเดือน หากวันที่ สิบ ของเดือนใดเป็นวันหยุดราชการ ก็จะจ่ายวันทำการก่อนวันที่ สิบ นะครับ ทีนี้เบี้ยความพิการ หนึ่งพัน ลดเหลือ แปดร้อย คืออะไร คือผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปี ต่ำกว่า สิบแปด ปีครับ ถ้าหากทุกวันที่หนึ่งของเดือนใด อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เดือนนั้นก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาท แต่ทีนี้ผู้พิการที่อายุต่ำกว่ากว่า สิบแปด ปีนั้น อายุเขาจะเพิ่มขึ้นทีละเดือน ทีละเดือน พอเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนก็เพิ่มขึ้นทีละเดือน เพิ่มขึ้นทีละเดือน เพิ่มขึ้นทีละทีละเดือนไปเรื่อย ในระหว่างที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีนี้ก็จะรับเดือนละพันละพันไปเรื่อย แต่ถ้ามีเดือนใดเดือนหนึ่ง เมื่อวันที่หนึ่งของเดือนที่จะจ่ายเบี้ยยังชีพความพิการเดือนนั้นนะครับ หากวันที่หนึ่งเดือนใดเขาอายุครบ สิบแปด ปีพอดี หรือเกิน สิบแปด ปี เดือนนั้นแทนที่จะได้รับ หนึ่งพัน ก็จะกลับมารับ แปดร้อย จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ เพราะว่าเบี้ยความพิการถ้าใครอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้รับ แปดร้อย ใครอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นถ้าวันใดวันหนึ่งผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เดือนใดที่อายุอายุถึง สิบแปด ปีเดือนนั้นก็จะได้รับ แปดร้อย เป็นต้นไป นะครับลดเหลือจากพันเป็น แปดร้อย นับตั้งแต่เดือนนั้นเป็นต้นไปและเดือนต่อๆไปก็จะได้รับ แปดร้อย ตลอดไปครับ นี่นะครับคือเบี้ยพิการ หนึ่งพัน ลดเหลือ แปดร้อย คือแบบนี้นะครับ เอาละครับสำหรับเดือนนี้เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันจ่ายเบี้ยความพิการก็คือวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เนื่องจากวันที่ สิบ เป็นวันหยุดเป็นวันเสาร์ วันทำการก่อนวันที่ สิบ ก็คือวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เดือนนี้เบี้ยความพิการจ่ายวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ครับ สวัสดีครับ